สวัสดีครับอยู่กับผม สิบเอ็ด กันยาวันนี้ก็ พาทุกคนมา นี่ครับ ก้อย อีนิ้วครับ นี่ครับทุกคนเคยกินไหม แมงอีนิ้วครับเราจะก้อยเฉพาะตัวเล็กๆนี่ ตัวน้อยๆตัวใหญ่อย่างนี้ตัวใหญ่แบบนี้เราจะเอาออกนะครับ เราจะเอาเขาออกนะตัวใหญ่ๆนี่ครับจะเอาออกนะครับ จะเอาแต่ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ โอเคทำการแยกเลย เราจะเอาตัวใหญ่มันออกนะครับเพราะว่าจะเคี้ยวยากนะครับ ยำไม่ได้ครับ อ๋อเขียวปื้อๆเลย ของห้องอย่างอีนิ้วบ่ อีสานเขาเรียกว่าอีนิ้วแถวบ้านผมเขาเรียกว่าแมงอีนิ้วแมงหน้างามบ่ ใช่ไหม
เฮ็ดไล่ได้กินเบิดดอก
กินตับเต่า อันนี้เด้ตัวแบบนี้เด้เอาเล่นบ่ เอาเลยแบบนี้ออก
มาเอาจามมา
แล้วเราก็เอามาแล้วเราก็นี่ ก้อย ก้อยน้อยหนึ่ง อีนิ้วอีนิ้ว แมงหน้าแมงหน้างำมันเดียวกันบ่ นี่เลย
กันเดียวกันนั่นแหละ
อีนิ้วหรือแมงหน้างำ นี่ก็ตัวใหญ่หลังใหญ่เลยนี่
อืมบ่เบิดดอก
โอ้
อืม แต่มันก็ไล่หก
ก้อยก้อย
ห้อมเอาใส่อันนึงเลย
เราจะใส่ก็มีผงชูรสน้ำปลา พริกป่นข้าวคั่วหัวหอม นะปรุงไหม
เฮ็ดรถ
ปรุงกันเลย แล้วก็ใส่ผงชูรส
เฮ็ดแนวกินแนวบ่กินใส่ม้วนซัวกัน
ใส่หลายนัวหลาย โอ้ใส่เบิดนี่บ่ได้เลย พริกป่น ใส่หลายบ่แม่มักเผ็ดบ่ ชอบเผ็ดไหม ข้าวคั่ว ใส่ลงไป น้ำปลาสักหน่อยนึง ยอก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  ใส่ปลาร้านิดหนึ่ง ใส่หน่อยหนึ่ง พอแต่มีกิน
อีป่ายมันทอดไข่
แล้วก็คนไปเลยทุกคน คนให้เข้ากันครับ หอมใส่ทีหลังเด้อ ว่าเป็นตะเค็มเห็นว่าบ้านนี้ เนี่ยเป็นตะเค็มแท้บกไว้ใส่ปลาแดกนะ
บ่หูว่าเนี่ยใส่
งานเข้าแล้ว
มันสิเค็มเนี่ย
เป็นตะเค็มเห็นว่าบ้านนี้พี่น้องเลย หน้าตาของเขาครับ ก้อยแมงอีนิ้ว เอามาชิมดิ
บ่บ่กินเลย
โอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
มันใส่บักกอกแล้วบ่
อุ้ยยังไม่ใส่มะกอกเนาะ เอากอกมา ขาดไม่ได้คือบักนาวกับบักกอก พี่เส ในตู้เย็นบอก ขาดไม่ได้ครับลูกกอกครับ ทำให้รสชาติเปรี้ยว เราไม่มีมะนาวเราเลยใส่มะกอกแทน ใส่ลงไปเลยครับทุกคน ผมล้างมือแล้วนะทุกคน แล้วก็คน ให้เข้ากันอีกทีครับ ก้อยอินิ้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ชิมแล้วก็ใส่หอม เนี่ยชิม เดี๋ยวเซฟเพนให้กินนะ นี่นะครับ หน้าตาของเขา อืม มาส้มเลย แต่โคตรนัวเลยว่ะ ปลาร้าใส่น้อยนิดเดียวเอง โอเคใส่หอมเลย แล้วก็คนอีกที ขออนุญาตมือเดียวครับ อีกมือถ่าย เนี่ยหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ พริกบัวพ่อเลย เติมพริกอีกหน่อยเพื่อความจัดจ้าน มักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อย ไว้มันคั้นอย่างนี้เลยคั้นพริกนี่เอง หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมทุกคน ก้อยอีนิ้วหรือก้อยแมงหน้างาม มันจะอยู่ตามห้วยครับ เสร็จครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม